สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้พบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะไปตามข่าวเรื่องราวดีๆที่พี่น้องก็จะได้ประโยชน์ก็คือเรื่องของการจ่ายเงินคืนค่าอ้อยสดของปีการผลิต 2565/66 นั่นเองครับว่าจะมีโรงงานไหนจ่ายในครั้งนี้และจะได้วันที่อะไรเดี๋ยวผมก็จะมาบอกรายละเอียดกันนั่นเองครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการอัปเดตน้ำตาลโลกน้ำตาลไทยนั่นเองครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมาดูน้ำตาลไทยในปีหน้าที่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะลดลงที่มาอีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นอาจเพราะการเพิ่มขึ้นของการปลูกมันสำปะหลังนั่นเองครับเพราะว่าชาวไร่อ้อยก็คงจะหันไปปลูกมันมากกันนั่นเองครับก็ทำให้อ้อยของไทยก็อาจจะลดลงไปจากเหตุนี้ด้วยนั่นเองครับสำหรับคาดการณ์ว่าในปีการผลิตหน้านั้นทางอินเดียก็จะนำน้ำตาลที่ผลิตได้ไปสู่การผลิตเอทานอลนั่นก็จะส่งผลให้ปริมาณการส่งออกน้ำตาลของอินเดียก็จะมีการส่งออกลดลงไปด้วยก็จะเป็นไปได้ว่าราคาน้ำตาลก็คงจะยังสูงอีกต่อไปนั่นเองครับเมื่อเทียบกับปริมาณผลผลิตน้ำตาลที่ได้ในแต่ละประเทศที่ผลิตได้นั้นในปีการผลิต 2022/23 นั้นของไทยเราอยู่ในอันดับที่ 4 รองจากบราซิล อินเดีย และสหภาพยุโรปนั่นเองครับเราก็มาดูกันที่การจ่ายเงินคืนค่าอ้อยสดของโรงงานน้ำตาลบริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนนะครับเป็นของสาขาวังสะพุงนะครับพี่น้องก็คือว่าจะมีการกำหนดจ่ายในวันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2566 นี้ในอัตรา 19.36 บาทต่อตันอ้อยนะครับเงินนี้ก็คือก่อนหักภาษีก็คือยังไม่ได้หักภาษีนั่นเองครับโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีค่าอ้อยของชาวไร่อ้อยกรณีชาวไร่อ้อยมีโควต้าหลักรองก็จะโอนเข้าโควต้าหลักเท่านั้นเองนะครับโปรดเข้าใจตามนี้นะครับหากใครมีข้อสงสัยก็สอบถามข้อมูลได้ที่นักส่งเสริมใกล้บ้านท่านหรือฝ่ายจัดการของบริษัทก็คือโทร 042810931 ต่อ 126 นั่นเองครับเราก็มาดูอีกโรงงานหนึ่งที่จ่ายเงินเช่นเดียวกันก็คือโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงนั่นเองครับก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินคืนค่าประกันสัญญาปี 2566/60 ปี 2565/66 นั่นเองครับ ก็คือจะเป็นเงิน 10 บาทต่อตันอ้อยนะครับสำหรับ เงินนั้นก็จะได้ในวันที่ ในจะโอนเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยในวันที่ 10 เมษายน 2566 นั่นเองครับ ก็จำนวนไร่ที่จะจ่ายคืนให้ก็คือ 9 บาท.16 ต่อตันนั่นเองครับ ก็เป็นการจ่ายให้ในวันที่ 11 เมษายน 2566 ก็คือมี 2 วันนั่นเองครับ วันที่ 10 เมษายนเงิน 10 เมษายนนี้ก็เป็นเงินจ่ายคืนค่าประกันสัญญานั่นเองครับ ส่วนวันที่ 11 ก็เป็นการจ่ายเงินคืนค่าอ้อยสดของปีการผลิต 2565/66 ก็คือพี่น้องก็จะได้ในที่ตันละ 9 บาท 16 สตางค์นั่นเองพูดง่ายๆ ก็คือตามนี้เลยนะครับผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับโรงงานอื่นๆที่จะจ่ายตามมาก็คงโรงงานไหนถ้าทยอยปิดแล้วเขาก็จะเริ่มคำนวณเอามาจ่ายให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับสำหรับเงินจ่ายคืนค่าอ้อยสดนี้ไม่ใช่เงิน ค่าอ้อยสด 120 บาทต่อตัน นะครับสำหรับพี่น้องก็อย่าเข้าใจผิดนะครับ เงินอันนี้ก็คือเป็นเงินที่หักมาจากอ้อยไฟไหม้และอ้อยสกปรกนั่นเองครับ ใครที่รู้ตัวว่าตัดอ้อยสดไว้ก็รอรับในส่วนนี้แม้จะไม่มากมายอะไรมากมาย แต่ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ